สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch Podcast นะครับ ก็สนับสนุนโดยเครื่องซีล SN Mark นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อ SN Mark ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วเนาะใครอยากได้เครื่องซีลปิดปากถุง แล้วก็เครื่องซีลหลายรูปแบบสามารถไปติดต่อหน้าของ SN Mark ได้เลยนะครับอ่ะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของ Andrew Wiggins กับ Golden State Warriors แล้วกันนะครับ ผมว่าตอนนี้มันกำลัง in trend แหละนะครับ แล้วผมจริงๆอ่ะส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เชียร์ Golden อยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยจะทำเรื่อง Golden ออกมาสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาหลาย ๆ อย่างกันเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมฮะ สามารถร่วมสนับสนุนกับเราได้หลากหลายช่องทางมากครับ ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ถูกไหมครับ ร่วมสนับสนุน donate ให้กับช่องเราได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นการสมัครเป็น Membership นะครับ ก็มีอยู่ สาม tier ด้วยกันเนาะ ก็สามารถไปกดปุ่มจอยได้นะครับ แต่ละ tier เนี่ยก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเราให้ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับนะก็สามารถไปกดปุ่มจอยได้นะ ผมรู้สึกว่าเออทุกคนก็จะได้มาเข้าร่วมเป็น Family เดียวกับเราด้วย <laughs> หลายๆคนคงงงว่าผมเอา Family มาจากไหนแน่นอนครับ ช่องในอาร์มฮะ <laughs> นะผมว่าถ้าใครดูช่องในอาร์มอยู่ก็น่าจะรู้ว่าทำไมผมถึงเรียกว่า Family นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในการมาสนับสนุนคอนเทนต์ Basketball แล้วก็อยากให้มองผมเป็นสตรีมเมอร์คนนึงนี่แหละนะครับ ที่ทุกคนจะคอยสนับสนุนไปเรื่อยๆนะอ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับนะคือจริงๆอ่ะผมก็ตั้ง main ไว้แหละว่าอ่ะอยากพูดถึง Andrew Wiggins เน้นๆสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะคือผมก็เลยไปเจอฮะอันนี้ผมชอบมากผมชอบการสัมภาษณ์ของ Steve Kerr ในในเรื่องนี้มากๆนะครับเขาจั่วหัวมาเลยอันนี้ขอขอบคุณทางด้านของอ่าน่าจะเป็น เอ็น บี ซี Sports นะครับนะอ่าเนี่ย เอ็น บี ซี Sports ของฝั่ง Warrior นะครับเขาพาดหัวไว้เลยว่า Kerr Wiggins Trade Key Move to Resuming Warrior Dynasty นะครับนั่นก็คือเฮ้ยการนำ Wiggins เข้ามาเนี่ยนะครับมันคือกุญแจสำคัญเลยที่ทำให้ Warrior เนี่ยกลับมาเป็น Dynasty ได้อีกครั้งหรือเอาง่ายๆถ้าแปลไทยก็คือ Wiggins คือกุญแจคนสำคัญครับที่นำ Warrior มาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือเอาง่ายๆถ้าถ้ายังไม่ได้แชมป์แต่ก็ตอนนี้นี่เนี่ยนำ สามศูนย์ แล้วถูกปะเข้ารอบ Western Conference Final และมีแววว่าจะเข้ารอบชิงสูงมากๆซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรทีนี้ผมจะไม่ได้พาทุกท่านอ่านนะแต่ผมจะขอพลิกประเด็นที่ผมรู้สึกค่อนข้างชอบจากการสัมภาษณ์ของเพอของเคอร์นะครับมาพูดต่อแล้วก็พูดในมุมมองของผมด้วยละกันนะฮะ ทางด้านของ Steve Kerr เนี่ยครับเขาได้บอกว่า I think the Wiggins trade is the key to all of this นะครับเขาคิดว่าการที่เอา Wiggins มาเนี่ยนะครับ มันคือกุญแจดอกสำคัญเลยในเรื่องราวทั้งหมดนะครับนะ Kerr said of Golden State success นะครับหรือว่าพูดถึงความสำเร็จของ Warrior นะครับ แล้วทุกคนฟังท่อนนี้ให้ดีนะ I have said it many times probably นะครับ ผมว่าผมพูดไปหลายรอบแล้วนะ but we lost so many wing defenders after the twenty eighteen twenty nineteen season นะครับอ่ะอันนี้เรื่องสำคัญครับทางด้านของ Steve Kerr ครับได้จั่วหัวขึ้นมาว่า ผมคิดว่าเราพูดไปหลายรอบแล้วนะ ว่าเราเนี่ยเสีย wing defender นะครับ แบบไปเยอะมากอะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ใครบ้างฮะ อิกกี้ครับ อันเดร อิกูดาล่า ชอน ลิวิงสตันอ่ะ เดี๋ยวผมจะขยายเรื่องนี้ให้ฟังด้วย เค ดี ฮะ kevin durant แล้วก็ Klay thompson with the injury นะครับ คือ Klay thompson เนี่ยอ่า ได้รับอาการบาดเจ็บถูกไหม Our whole wing core was wiped out defensively นะครับนะเดี๋ยวเราจะขยายถึงประเด็นนี้อ่ะทีนี้เรามาดูอีก paragraph กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับลิวิงสตันเขาบอกว่า retire ไปถูกไหมครับ ทางด้านของดูแรนก็ไปเซ็นกับ Brooklyn Nets นะครับอิกกี้ก็ไปเซาท์บีชครับไมอามี่ส่วนทอมสันก็กำลังรักษาอาการบาดเจ็บถูกไหมในปีถัดๆมา ทีนี้ถามว่าไอไอประโยคนี้ฮะมันสำคัญยังไง แล้วมันจะโยงเข้าสู่หัวข้อเรายังไงว่า เฮ้ยทำไม Wiggins ถึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ Golden State Warrior นะครับ ยึดโยงจากที่ Steve Kerr พูดเลยครับ เขาพูดเขาไม่ได้พูดว่าตำแหน่ง small forward เขาไม่ได้พูดว่าตำแหน่ง power forward นะครับ อันนั้นคือตำแหน่งถูกปะแต่ผมว่าสิ่งที่ Wiggins ค่อนข้างสำคัญกับ Golden State Warrior มาก ๆ ครับ มันคือหน้าที่ฮะ หรือว่าแกเล่นเกมรับเป็นอะไร นึกภาพออกไหมมันแตกต่างกันนะ ถูกป่ะครับ คือถ้าเราจะบอกว่าผมว่าผมกับพี่เป้ก็น่าจะอธิบายไปหลายครั้งแล้ว แต่ขอเผื่อใครจะเพิ่งมาฟังนะครับ คืออย่างที่เรารู้กันแหละ เราก็มักจะแบ่งออกเป็นแบบ point guard นะครับ shooting guard small forward power forward แล้วก็ center อันนั้นอันนั้นเป็นตำแหน่งหรือว่าถ้าถ้าเป็นตามนี้ก็เป็น guard forward center ปกตินะครับ แต่เรากำลังจะพูดถึงหน้าที่ครับ หน้าที่ในสนามเนาะหน้าที่ในสนามนะครับว่า Wiggins ทำอะไร แล้ว Steve Kerr ชี้ออกมาได้ชัดมากครับว่าอิกกี้อันเดรอิกูดาล่าอิกูดาล่าเป็น wing defender ครับเนาะเขาเล่นได้ตั้งแต่ตำแหน่งไปปิดได้ตั้งแต่ตำแหน่งอ่าผมว่าหนึ่งยันห้าก็ได้อะเออนะครับทางด้านของชอนลิวิงสตันนะครับถ้าใครมาดู Golden State ช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ทันทางด้านของชอนลิวิงสตันนะครับคือคือจริงๆเนี่ยเขาเล่นเป็นตำแหน่งการ์ดในเกมรุก แต่ด้วยการที่เขาเนี่ยนะครับมีส่วนสูงค่อนข้างสูงนะทางด้านของชอนลิวิงตันนะครับ ในด้านของชอนลิวิงสตันเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ สอง เมตรกับอีก หนึ่ง เซนนะ สอง เมตรกับอีก หนึ่ง เซนนะครับ คือตำแหน่งจริงแกเป็น point guard ถูกปะนะครับ สูง หก ฟุต เจ็ด แต่ถามว่า เฮ้ย หน้าที่ของแกคืออะไรครับ สตีฟ เคอร์ก็บอกแล้วว่า he's wing defender เว้ย ผู้เล่นที่ไปปิดปีกอะตำแหน่งไปปิดตำแหน่ง สามไหมไปปิดพวกคาวายอะไรอย่างเงี้ย ผู้ที่มีไซส์ หก ฟุต เจ็ด เพราะว่าชอนลิวิงสตันก็สูง หก ฟุต เจ็ด อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือเรากำลังจะพูดถึงหน้าที่เนาะ ไม่ใช่ตำแหน่งนะครับทางด้านของ เค ดี แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เราเห็นที่ Brooklyn Nets แกก็ cover แทบจะทุกตัวอยู่แล้ว ถูกไหม รวมถึง Klay Thompson ครับ ที่ผมนึกภาพออกเลยว่าถ้าไม่มี Andrew Wiggins คนที่รับหน้าที่คนต่อไป อาจจะต้องเป็น Klay Thompson ครับนะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เริ่มจะบ่งบอกแล้วว่าทำไมทางด้านของ Andrew Wiggins ถึงค่อนข้างสำคัญกับทีม Golden State Warriors มากๆ หลายคนอาจจะต้อง mention ต่อหรือว่าหลายคนอาจจะมีคำถามต่อไปว่า อ้าว แล้วกรีนนะไม่ไม่ใช่เหรอนะครับ สิ่งที่มันจะแตกต่างกันคือถ้าใครได้ฟังคลิปของผมหลายๆคลิปเนาะก็จะบอกว่า เฮ้ย สิ่งที่กรีนเป็นอะสิ่งที่กรีนทำหน้าที่ได้ดีที่สุดอะมันคือการ rotate การเป็น help defense การเจอกับตัวใหญ่ด้วยหรือเปล่า การเข้ามาอ่าเป็นตัวช่วยบล็อกหรือว่าเป็นอะไรแบบนี้ซะมากกว่า นึกภาพออกไหมว่าถ้าอ่ะยกตัวอย่างเลยว่า ถ้าสมมติเราตัดวิกกินออกจากสมการ แล้วเอากรีนไปเป็นตัวปิดอ่าลูก้าเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่ลูก้าจะทำคือถ้าลูก้าข้ามกรีนได้สักคน backline ที่จะมีประสิทธิภาพเท่ากรีน หรือว่าคนที่จะคอยมาซ้อนให้ได้เท่ากรีนเนี่ย คนคนนั้นคือใครฮะ แน่นอนครับว่ารองลงมาอาจจะเป็นออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์บีลิซ่าหรอ หรือว่าใครเหรอฮะ คือ คือมันนึกภาพออกไหมมันมันไม่ใช่ตำแหน่งแล้วเว้ย มันคือหน้าที่ของกรีนแล้วที่คุณจะต้องรับบทบาทตรงนั้นไปอ่ะ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยสื่อให้เห็นว่า โอ้โห หน้าที่ของแอนดรูว์วิกกินส์มันช่างใหญ่หลวงครับ เมื่อทั้งอิกกี้ ชอน kevin durant รวมถึง Klay Thompson ได้รับอาการบาดเจ็บและหลายๆ คนได้ลาจากทีมไป นี่นี่คือหนึ่งใจความสำคัญครับ นี่คือหนึ่งใจความสำคัญเลยเนาะ แล้วหน้าที่ของ Wing Defense เนี่ย โอเคแหละ มันอาจจะขึ้นชื่อว่าคนที่ปิดปีกใช่ปะไปไปเป็นผู้เล่น Wing Defender คือคนที่ปิดปีกฝั่งตรงข้าม แต่จริงๆ มันอาจจะ widespread หรือว่ามีค่ามากกว่านั้นครับ หรือถ้าเราพูดง่ายๆก็คือ เฮ้ย เขาเขาไปปิดได้มากกว่าปีก เพราะตอนนี้มันคือ positionless แล้วนะนะครับ ทีนี้ผมจะขอเอาคำนี้ของเคอร์มาหน่อยนะครับ I don't know where we had be without him defensively with his work on Luka and every other top wing that we have to face. เชื่อคำนี้คือพูดแทนใจแล้วอะพูดแทนใจแล้วอะผมไม่รู้เลยว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน หรือเอาง่ายๆ ถ้าแปลเป็นไทยๆอย่างผมก็คือ เราจะมาได้ถึงขนาดนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีวิกกินคอยช่วยเล่นเกมรับนะครับไม่ช่วยไม่มีวิกกินคอยช่วยเล่นเกมรับให้ ตอนเจอลูก้านะครับ หรือว่าปีกคนอื่นๆ ที่เราต้องเจอนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ He just been brilliant ฮะ I think that move was kind of the key move that Bob and the front office made to get us back to having a playoff ready roster คือเขาก็ได้ชมไปถึงอ่า Bob Myers เนาะรวมถึง front office ว่า เฮ้ย การขยับอันนี้แหละ มันทำให้เรากลับมาเป็นทีมที่พร้อมสำหรับเล่น playoff แล้วนะครับ คือทางด้านของทางด้านของ Wiggins ที่บอกว่าเป็น wing defender อ่ะมันมันมันไม่ใช่แค่ไปปิดทางด้านของลูก้าดอนชิชถูกปะแต่คนที่ปิดทางด้านของจามอแรนได้ดีที่สุดในขณะที่ จี พี ทู บาดเจ็บไปคือใครฮะ Wiggins ครับ ถูกปะแล้วอย่าลืมนะว่าในซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ในซีรีส์ใน regular season อะใครปิดพอลจอร์จก็ Wiggins ครับ ใครปิด wing ต่างๆ หรือว่าในขณะที่เคลย์ไม่มาใครรับหน้าที่เป็นตัวปิดเอสหลายๆครั้งครับมันคือแอนดรูว์ Wiggins เนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางช่วงที่ทางด้านของ Wiggins ฟอร์มในเกมรุกไม่ค่อยดีนะฮะแต่อันนี้อันนี้คือ regular season เลยนะ ผมย้อนกลับไปตั้งแต่ regular season เลยนะ แต่สิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้คือเกมรับของเอ่อแอนดรูว์ Wiggins และการเป็น wing defender หรือว่าคนที่คอยปิดเอสคอยคนที่คอยไปปิดปีกฝั่งตรงข้ามอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือแอนดรูว์ Wiggins และความสำคัญของเขามันมีมาก ๆ เลย แล้วถ้าถามว่าอ่ะตำแหน่งเนี้ยไม่ใช่ตำแหน่งนี้หน้าที่นี้มันสำคัญแค่ไหน ทุกคนลองดูก็ได้ครับ ใน สี่ ทีมก็ได้ ผมยกแค่ สี่ ทีมเลยนะ ที่เข้า Conference Final มา ถามว่าตำแหน่งไหนที่มันมีความสำคัญมากที่สุดและเท่าที่ผมได้เรียนรู้มารวมถึงไปอ่านเพิ่มเติมมาเนี่ย เดี๋ยวนี้เทรนด์ของกีฬา Basketball ใน NBA เนี่ยนะครับ มัน shift มาทางด้านของผู้เล่นที่มีไซส์และมีความ versatility นะครับ เอาอย่างบอสตันเซลติกก่อนก็ได้ฮะ มีใครบ้างครับที่ที่คล้ายๆ Wiggins โอเค เจเลนบราวน์หกฟุตหกนะครับ เจสันเททัมหกฟุตแปดแกรนท์วิลเลียมนะครับหกฟุตหกถูกปะใครอีกอะความ versatile ในในฝั่งเกมรับหรืออ่าแม้แต่แม้แต่ทางด้านของอืมมาคัสสมาร์ทจริงๆ ผมขอ list ให้เป็นหกฟุตแปดเลยก็ได้มั้ง คือเกมรับแม่งเท่ากับหกฟุตแปดแล้วอะนะครับ ทางด้านของฮีทมีใครอะครับ ทางด้านของอ่าพีเจทักเกอร์ถูกไหม wing defender อะจิมมี่บัตเลอร์อีกนะครับ คืออ่ะแล้วแล้วไปโกลเด้นก็มีออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เดรมอนกรีนแอนดรูว์ Wiggins อิกกี้อันเดรกูดาล่านะฮะ ผมลืมใครไปว่าเนี่ย ผมกลัวผมลืมมากเลยคือทีมมันเยอะ หรือแม้กระทั่งดัลลัสมาริกนะครับ ใครอะฮะเรจจี้บูลล็อกดอเรนฟินนี่สมิธนะครับ ใครอีกนะพูดอ่ะจริงๆ ไม่อยากจะรวมแม็กซี่เคลเบอร์ว่าเป็น wing defense เนาะแต่แต่ทุกคนเห็นความสำคัญปะทุกคนเห็นความสำคัญของหน้าที่ที่ Wiggins ต้องทำไหมดอเรนฟินนี่สมิธปิดใครอะฮะหลายๆซีรีส์เนาะเขาต้องไปปิด ace ของฝั่งตรงข้าม ยิ่งถ้าเป็นปีกเขายิ่งต้องปิด แต่ถ้าเป็น forward ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเรจี้บุลล็อกนะฮะ อันนี้คือภาพรวมฮะ ภาพรวมที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า Wiggins มีความสำคัญกับเกมรับของ Warrior มากแค่ไหนนะครับ ถ้าตัดถ้าตัด Wiggins ทิ้งอะส่วนตัวผมเลยนะ ผมคิดว่ากรีนไม่สามารถ contain ทุกอย่างคนเดียวได้ กรีนไม่สามารถแบกเกมรับคนเดียวได้เว้ยนะฮะกรีนไม่สามารถทำขนาดนั้นได้ อิกกี้มีอายุแล้วนะครับ จะสามารถประคองฝีมือในช่วงที่ยัง peak ๆไว้ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจออตโต้พอตเตอร์ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะค่อนข้างมีไซส์แล้วก็เล่นเป็นตำแหน่ง สี่ แทนแอนดรูว์ Wiggins เนี่ย ก็ถือว่ายังเป็นตัวเลือกเกมรับที่ผมยังให้เป็นตัวรองของ Wiggins อีกอยู่ดีเนาะอันนี้แหละมันคือความสำคัญแล้วก็หน้าที่นะครับของแอนดรูว์ Wiggins ใน Golden State Warrior เนาะนะฮะอ่ะนะครับก็ผมว่าพอพูดประมาณนี้เนี่ย หลายๆคนก็น่าจะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะ get อ่าหลายๆอย่างที่ผมสื่อแล้วเนาะสิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือนั่นแหละครับ ไม่ใช่ตำแหน่ง เอส เอฟ แต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เขาเล่นคืออะไรนะฮะเรื่องนั้นทำได้ดีครับ แกมีเกมรุกที่โอเค อาจจะไม่ได้ดีแบบดีมากเท่าที่ draft อันดับที่หนึ่งถูกคาดหวังไว้นะครับ แต่เกมรับฮะเกมรับครับผมย้ำคำว่าเกมรับมากเลยนะ ว่า Wiggins มีความ versatility มากๆ ตำแหน่ง หนึ่งถึงสี่ แกต้องการให้ได้ เพราะนี่คือหน้าที่ของแก ถ้าไหนเร็วๆหน่อยก็อาจจะมีตัวมาเปลี่ยนคือ จี พี ทู แต่ว่าคนที่อยู่ใน starting lineup คนที่ได้ minute เยอะที่สุดคือใครครับ ก็คือ Wiggins ถูกไหม ซึ่งผมก็ยังย้ำอีกครั้งว่านี่ไม่ใช่แค่ช่วง playoff แต่เป็นตั้งแต่ช่วง regular season แล้วเนาะ เออ แต่ว่าเขาเริ่มที่จะเฉิดฉายใน playoff เพราะมันเป็น specific game plan นะครับ มันเห็นเกมต่อๆกันว่าเกมแล้วเกมเล่าคุณทำอย่างนี้แล้วมันสำเร็จนะครับ ไม่ได้พูดถึงแค่ Wiggins นะ แต่พูดถึงอ่า role player อีกหลายคนนะครับเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายผมขอจบด้วยคำคำนี้แล้วกันว่า Wiggins คือ role player ที่ดีมากๆสำหรับ Golden State Warrior นะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องอ่าค่าเหนื่อย แต่ผมจะพูดแค่เรื่องในสนามเท่านั้นว่า Wiggins คือ role player ที่น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับ Golden State Warrior ในชุดนี้ เพราะสาม star ของผม ผมให้ทางด้านของอ่า Draymond Green Steph อ่าแล้วก็ทางด้านของ Klay Thompson นะครับ ผมยก สาม คนนั้นไปเป็น star แล้วนะครับอ่ะทีนี้ role player ที่แข่งกันก็คงจะต้องเป็น Andrew Wiggins กับ Jordan Poole นะฮะอ่ะก็ถ้าใครไม่เห็นด้วยเรื่องที่ Wiggins ดีกว่า Jordan Poole หรือว่าสำคัญกว่า Jordan Poole ก็ผมว่าแล้วแต่จะคิดนะ ผมว่ามันเหลื่อมๆกันนิดๆหน่อยๆ คือ Jordan Poole แม่งก็สำคัญมากๆเหมือนกันอ่ะอ่ะโอเค เพื่อ ลบข้อครหา ผมพูดว่าเขาสำคัญเท่ากันเลยแล้วกัน แต่ผมเป็นคนที่ชอบ defense มากกว่า และคิดว่ามันสำคัญมากๆในการพาทีมไปชนะนะครับ หน้าที่ของเขาครับ คือ wing defender ฮะ และนี่คือความหมายว่าทำไมถึงเขาทำไมคนถึงเรียกผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้เป็น star ว่า role player เพราะ role มันคือหน้าที่ของเขาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่คอยสนับสนุนเรานะฮะแล้วก็คอยดูเราจนจบ ก็ประมาณนี้ครับพอดแคสต์ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะทุกคน สวัสดีครับ